ไปดูดวงมานะฮะหมอดูบอกว่าตนเองเป็นคนที่เกิดฤกษ์โจรนะครับจะต้องวุ่นวายชีวิตจะต้องไปแข่งแย่งชิงดีเขาเป็นนักเลงหัวไม้นะครับหรือว่ามีแต่เรื่องวุ่นวายในชีวิตนะครับฟังแล้วน่ากลัวนะครับทีนี้นะครับเป็นอย่างไรครับลองมาฟังดูนะครับอันนี้เป็นคำถามที่เพื่อนๆได้ถามเข้ามานะครับว่าเป็นคนที่เกิดฤกษ์โจรคืออะไรครับจริงๆคำว่าฤกษ์โจรนะครับมันมีชื่อนะครับในโหราศาสตร์เขาเรียกว่าโจโรฤกษ์ครับโจโรนะฮะสระโอจอจานสระโอรอเรือครับโจโรฤกษ์นะครับเป็นฤกษ์ที่เกี่ยวพันกับเรื่องของการแข่งแย่งชิงดีอันนี้ถูกต้องนะครับถือว่าเป็นฤกษ์ที่จู่โจมอะไรก็ได้นะครับ แต่ผมจะไม่อธิบายในเรื่องของนวางตียานะครับแล้วก็การให้ฤกษ์ดาวอะไรเป็นดาวที่ควบคุมฤกษ์คือมันวุ่นวายนี่มันเป็น เรื่องของวิชาการนะฮะเราจะคุยกันภาษาทั่วไปนะครับให้แบบฟังกันง่ายๆนะครับคำว่าโจโรฤกษ์นะครับแต่ละคนเนี่ยเวลาที่เกิดนะครับแต่ละวันมันก็จะมีฤกษ์หลายฤกษ์ครับทลิตโทฤกษ์นะฮะหรือฤกษ์ชูชกนะครับ ภูมิปาโลฤกษ์นะครับหรือว่าฤกษ์แผ่นดินนะฮะหรือว่าเทสาตีฤกษ์เทวีฤกษ์เต็มไปหมดนะครับและอีกหนึ่งในนั้นคือโจโรฤกษ์นะฮะ การให้ฤกษ์แบบนี้นะครับสมัยโบราณนะฮะโจโรฤกษ์เนี่ยเขาใช้ในการ แหกค่ายนะครับ บุกจู่โจมนะฮะเข้าตีค่ายนะครับหรือว่าเป็นช่วงของการช่วงชิงผลประโยชน์นะครับ มันเป็นฤกษ์ที่ใช้ในการแข่งใช้ในการเอาเปรียบนะครับหรือว่าใช้ในการที่จะให้ได้เปรียบนะฮะคู่ต่อสู้นะมันเป็นฤกษ์ที่อาจจะต้องมีคู่กรณีนะครับในการที่จะต่อสู้แย่งชิงนะครับหรือว่าจะต้องเอาชนะนะครับ ในสมัยก่อนนะครับในสมัยโบราณเลยนะฮะอย่างที่บอกเขาว่าใช้ในการแหกค่ายก็ได้นะครับใช้ในการปล้นนะครับปล้นสะดมนะครับปล้นอาวุธปล้นเสบียงนะครับก็ใช้เรื่องนี้ด้วยนะครับแต่พอมายุคหลังๆหน่อยนะครับ ปกติโหรเขาไม่ค่อยได้ใช้กัน เขาถือว่าเป็นเรื่องที่อันตรายนะครับโดยปกตินะฮะ หรือว่าบางคนเขาก็ใช้นะครับในสมัยก่อนเป็นเรื่องของการปฏิวัตินะครับในสมัยก่อนนะฮะที่เขาใช้เวลาวางฤกษ์อะไรเงี้ยนะครับมันก็จะมีคนที่ศึกษาพวกนี้นะครับแล้วก็นำไปใช้ในแต่ละแง่มุมต่างกันเนาะฉะนั้นนะครับ แต่ว่าต้องบอกนะครับว่าคนเกิดแต่ละวันนะครับมันก็มีฤกษ์สลับกันไปนะครับโจโรฤกษ์ไม่ใช่ฤกษ์ที่น่ากลัวนะครับไม่ใช่ฤกษ์ที่10 ปีมีครั้งไม่ครับมันมีเรื่อยๆนะฮะมันมาเรื่อยๆนะครับเพียงแต่ว่าเราได้จังหวะวันเวลานะครับหรือว่ามันตรงกับฤกษ์อะไรนะครับในแต่ละฤกษ์ใน9ฤกษ์นะครับ แต่ว่าเราก็ฟังแล้วดูน่ากลัวโจโรคือโจรนะครับเอาจริงๆนะครับ คนที่เกิดโจโรฤกษ์นะครับ หมายถึงอาชีพนะครับที่เหมาะมากๆครับ1ครับนักธุรกิจนะฮะ เพราะว่าอะไรเพราะว่านักธุรกิจก็ต้องแข่งแย่งเนาะชิงดีชิงเด่นนะครับบางทีเรียกว่าฆ่าฟันกันด้วยตัวเลขหรือการเงินหรือธุรกิจชั้นเชิงนะครับนี่ฮะยุคปัจจุบันมันจะประยุกต์นะครับมาในเรื่องของอาชีพเหล่านี้ด้วย หรือเป็นนักกีฬานี่ก็เห็นภาพชัดเจนนะครับคือต้องไป ต่อสู้นะครับแข่งขัน หรือว่าแย่งชิงความได้เปรียบนะครับจะมีทักษะ ในการเอาตัวรอดทักษะในการเอาชนะเป็นพิเศษคนที่เกิดฤกษ์นี้นะครับ หรือว่าจะเป็นผู้ที่ทำงานประเภทงานนักปกครองนะฮะนักปกครองแล้วก็นักวางแผนนะครับเพราะว่ามันจะต้องหาจังหวะหาเวลาแล้วก็หาจุดอ่อนคู่ต่อสู้ได้เก่งนะครับจะมองคู่ต่อสู้ว่า คนนี้มีจุดอ่อนอะไรเหมือนกับสมัยก่อนที่เขาตีค่ายนะครับก็จะรู้ว่าค่ายประตูมุมไหนนะครับแล้วต้องรบกันด้วยแบบไหนอะไรนะครับทางน้ำทางบกทางเรือกลางค่ำกลางคืนเวลาไหนคุณจะเก่งในเรื่องของการวางแผนในการที่จะชนะคู่ต่อสู้นะครับนักกีฬาก็เด่น นักปกครองนักวางแผนนะครับบางคนก็ทำธุรกิจใหญ่ๆนะครับ มีไม่ว่าจะเป็นทั้งโรงงานนะครับหรือว่าธุรกิจใหญ่ๆส่วนตัวนะครับซึ่งนักธุรกิจหลายคนนะครับที่ในบ้านเมืองนะฮะแล้วก็ทั่วโลกนะฮะมันก็มีหลายคนนะ ที่เกิดนะครับโจโรฤกษ์นะฮะเพราะว่าเขาต้องใช้ทักษะนะครับในการเอาชนะนะครับแล้วก็บางคนก็ใช้ฤกษ์แบบนี้นะครับในการสอบแข่งขันด้วยก็มีนะครับ ในการสอบมันต้องการชัยชนะถูกไหมฮะหรือสมัครงานก็ได้ครับถ้ามีการสมัครงานแล้วต้องแข่ง กับใครที่ต้องมาสู้กับเรานะครับเพื่อให้เราได้เข้าไปบริษัทนั้นนะครับฉะนั้นนะครับคำว่าโจโรฤกษ์เนี่ยเป็นการใช้นะครับในยุคปัจจุบันก็เป็นการประยุกต์นะฮะสมัครงานยังได้ที่บอกครับว่า บางทีนะผมต้องบอกก่อนนะครับว่าโจโรฤกษ์นะครับสมมติว่ามาในช่วงกลางคืนหรือช่วงเช้ามืดหรือช่วงอะไรก็ตามนะครับช่วงที่เวลาที่แบบสมัครงานมันสมัครไม่ได้นะครับโดยทั่วไปสมัยก่อนมันต้องเดินเข้าตามตึกถูกไหมครับแต่ยุคปัจจุบันนะครับการสมัครงานก็เรียกว่าทางคอมพิวเตอร์ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคุณก็ใช้เป็นเวลาของการส่ง enter ปึ้งนะครับเข้าไปทางบริษัทนะครับหรือสมัยยุคอีกนิด ก่อนหน้านั้นครับก็ใช้เป็นเวลาของการเซ็น ใบสมัครนะครับ เวลาที่จะไปสมัครถ้าเรามองโอ้เวลานั้นไปยื่นไปส่งสมัยก่อนนะฮะต้องเดินตามตึกนะครับไปสมัครงาน มันไม่ใช่เวลานั้นไม่ใช่เวลาดีนะครับเขาก็เขียนใบสมัครแล้วก็เซ็นเอกสารนะครับในเวลาโจโรฤกษ์นะครับมันก็เป็นฤกษ์ที่เกี่ยวพันกับเรื่องของการแข่งขันแล้วมีโอกาสได้เปรียบนั่นเองนะครับฉะนั้นนะฮะ ใครที่กลัวว่าโจโรฤกษ์น่ากลัวไหมไม่น่ากลัวนะครับยุคปัจจุบันก็ประยุกต์มาใช้ในธุรกิจใช้ในอาชีพหลากหลายอย่างโดยปกติทั่วไปแล้วนะฮะ หรือใช้ในการแข่งขันในสิ่งต่างๆนะครับถ้าเราเลือกเวลาของการแข่งขันได้หรือว่าใช้ในการ เรื่องของการเลือกนะฮะคนที่จะนำไปแข่งขันนะครับบางที ยุคปัจจุบันก็ยังมีนะฮะบางบริษัทเขาก็เลือกนะฮะมีนะหรือว่าให้ หัวหน้าฮะเลือกใครสักคนหนึ่งไปยื่นเอกสารนะครับซองประมูลนะครับหรือเป็นนักเทรดก็ได้นะฮะเล่นหุ้นก็ได้นะฮะเพราะมันก็ต้องมีการแข่งขันถูกไหมฮะหรือว่าหาคนเรียกว่าโจโรฤกษ์ในการที่จะพาเราไป บางคนนะสมัยก่อนนะครับก็จะมีนะฮะเข้าไปมาเก๊านะยกตัวอย่างนะฮะหรือว่าเข้าไปทางเล่น อะไรต่างๆนานานะครับบางคนที่ มีการเล่นเข้าบอลเข้าอะไรพวกนี้นะครับเขาก็มีนะฮะนี่คือ ยกตัวอย่างว่าประยุกต์แบบไหนบ้างนะครับแต่ยุคปัจจุบันโดยปกติก็เป็นอาชีพเนาะเป็นเรื่องการแข่งขันเป็นการสมัครงานเป็นการเทรดเป็นการประมูลนะฮะเลือกเวลาในการประมูลของต่างๆที่ต้องการก็มีโอกาสชนะเลิศนะครับแปลว่าใช้ในการแข่งขันเป็นหลักนะฮะใช้ในการที่จะช่วงชิงความได้เปรียบเป็นหลักนะฮะหรือว่าถ้าเป็นคนก็เป็นคนที่เป็นอาชีพที่ต้องแบบแข่งขันบากบั่นสู้ต่อสู้ทางเชิงธุรกิจทางเชิงกีฬาทางเชิงตัวเลขหรือว่าทางอะไรก็ตามที่ต้องมีการแข่งขันนะครับก็จะเด่นพิเศษสำหรับคนที่เกิดโจโรฤกษ์นั่นเองนะครับโอเคฮะใครที่มีคำถามอื่นนะครับ เข้ามาถามได้นะฮะโอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับ